ครับผมมื้อนี้เนาะครับเนาะกสิพา พี่น้องว่าเมืองวิธีการเฮ็ดเอ่อ เอ่อปุ๋ย ที่ว่าไปสีดเขา สีดเขา หอมมะลิทุ่งกุลาแล้วก็สีด ใส่ กับผัก พืชผักสวนครัวนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับผลไม้รากไม้ได้หมดทุกอย่างนะครับเนาะ อ่าเพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงของต้นไม้แล้วก็ดินดินให้ดินปรับสภาพดินให้ ให้ดิน ร่วนซุยดีนะครับเนาะ ช่วยดูแลบำรุง ต้นไม้ พืชผักสวนครัวของเรานะครับเนาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะอันนี้มันมันเป็น มันเป็นเราได้ครับนี่พร้อมใส่งานแล้วผมเอามาไว้ถ้าผสม เอามาไว้ถ้าผสม อ่าเติมเข้าไปวิธีการก็เฮ็ดบ่ยากครับพี่น้อง อ่า ใส่ไข่ไป สองหน่วยเนาะครับเนาะขวดบ่หลาย ไข่ไก่เปลือกก็บ่ได้ทิ้งนะครับเนาะเก็บไว้แต่ใส่ ใส่กับ ต้นไม้เงาไม้ ใส่ไข่ไปสองหน่วยนะครับเนาะพี่น้อง ผงชูรส ไปหนึ่งช้อน ชูรสช้อนหนึ่ง ครับ สิมีน้ำปลานะครับเนาะใส่แค่นี้ครับพี่น้องน้ำปลาอีก สองช้อนนะครับพี่น้อง อืม คนให้เข้ากันทั้งสี่แหละครับพี่น้อง ปึ๊บ แต่เขาขวดเท่าหลายเขาก็ ใส่ไข่หลายกว่านี้นะครับเด้อ ไข่หนึ่ง ผงชูรส กับน้ำปลาที่ใส่นะครับเนาะพี่น้อง ขวดผมบ่หลาย ผมก็สิเฮ็ดประมาณนี้ครับ คนให้เข้ากันแล้วก็ช้อนหนึ่งเนาะครับเนาะต่อขวด เป็น อาหารของ หัวเชื้อเฮา ขยายด้วยใส่ไข่ น้ำปลาผงชูรสนะครับเนาะพี่น้อง แค่นี้แหละครับ น้ำนี่อยากแนะนำให้เป็นน้ำฝนนะครับเนาะผมก็ใส่น้ำฝนนี่ ทางทั้งหลังนี่ผมตรงไว้นะครับพี่น้องใส่น้ำฝน รู้สึกว่าน้ำฝนนี่สิดีครับ ใส่ไปครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับใดมันบ่หลายก็เติมไปจักหน่อย ขวด สำนี นี่ก็ ใส่จักสองถึงสามช้อนนะครับ มองนี่ไล่ยุ่งจังเลยนะครับยุ่งหลาย ขวดใหญ่นี่ ทิ้งไว้จนมันแดงหมดแล้วครับสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนหมดแล้วครับพี่น้อง ที่เหลือนี่ก็ยังใส่ได้อีกนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่กับอันนี้อีกเป็นสิบห้าใส่สองหน่วยยังเหลือนะครับพี่น้องยังเหลืออีกประมาณสามขวด ผมจะเซตอีกสามขวดเนาะ อ่าตอนนี้ก็สิเฮ็ดแค่นี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้เติมหัวเชื้อไปแล้วนี่เหลือแต่เติมน้ำเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับหมูนี้มันเป็นแล้วนะครับเด้อละเอียดมา ขวดหนึ่งก็ใส่ขยายได้หลายครับ ขวดหนึ่งขยายได้หลายนี่เอาเอาหมูเป็นแล้วพี่น้องมึง พี่น้องมีหลายก็ใส่หลายครับใส่หลายมันก็สิเป็นเร็วเนาะครับพี่น้อง เติมไป ขวดผมก็ใส่ขวดเก่าเลยขวดเก่าที่ผมไปฉีดมื้อเช้านี่ ฉีดแล้วผมก็มากรอกน้ำใส่ ก็ขยายเลย ใส่หลายก็ เป็นเร็วครับพี่น้องพอดี ผู้ใดมีบ่หลายก็ใส่หน่อยๆได้ เฮ็ดง่ายๆครับใส่ได้ สูตรนี่ ใส่ได้กับพืชผักทุกชนิดครับพี่น้อง ระบบรากก็สิดีระบบต้นก็แข็งแรง อ่า พวก ต้นไม้ต้นเอียงแข็งแรงแล้วพวกศัตรูก็บ่ค่อย มา รบกวนเนาะครับเนาะต้นสมบูรณ์แข็งแรงใส่ข้าวก็ดีครับพี่น้องผมก็สีด สีดข้าวทุกปีใส่ข้าว ข้าวก็สิบวกไปกับ ยูเรียน้ำครับ สีดไปรอบเดียวเลย อันนี้บ่ได้ฉีด หดก็ได้ครับอันบ่มีเครื่องฉีดหรือว่ามันหนัก ลดเอาเลยครับพี่น้องลดเอาเลยก็ได้ สองขวด สองขวดก็สิเอาขวดตัวนี้แหละครับนี่ กรอกเลยพี่น้องกรอกด้านหลังเลยน้ำ แป๊บหนึ่งนะครับเออน้ำ ครับ ปึ๊บมา เติมเลย ใส่ไข่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ เติมแค่นี้แหละครับทิ้งไว้เลย ทิ้งไว้ในร่มก็ได้ครับพี่น้องร่มไม้บ่ตากแดดแห้งก็ได้ ปิดฝาครับแค่นี้แหละครับพี่น้อง นี่ก็ ที่แล้วก็ปิดฝาแค่นี้ครับพี่น้องเก็บไว้เลย เก็บทิ้งไว้ในห่ม ปิดฝา ง่ายๆครับ ก่อนที่เก็บเขาห่มก็เขย่าก่อนครับลืมบอก เขย่าให้แค่นี้นะครับให้ให้ ไข่ มัน กระจายไปทั่วขวดเนาะครับนี่อันนี้ก็เชื่อหลายแน่แดงเหรอเห็นบ่ครับพี่น้องข้าวเดียว สามถังก็ใส่สามขวดครับปีปีหนึ่งนี่ ก็ได้ใส่หลายครับพี่น้อง อันนี้บ่แดงเติมเข้าไปอีกหัวเชื้อเขามีหลายครับ คือแม่นลืมเติมบ่ครับในขวดนี้ วิธีการ ปุ๋ย ลงทุนแค่ ไข่สองหน่วยครับพี่น้อง สูตรนี้ได้ผลดีครับ ใส่ได้ตลอดปีใส่ได้กับทุกอย่าง เอาเฮ็ดแบบปลอดภัยเนาะครับเนาะบ่ อันตราย ดีต่อสุขภาพ เอา บ่ใส่สารเคมี เติมเข้าไปครับเขามีหลาย ปึ๊บ ปึ๊บ สีเขียว ผมก็จะเก็บไว้ด้านหลังนี่เลยครับนี่ไว้ข้างๆกันกับพวกที่ผม ใส่เลย ปึ๊บ แค่นี้ครับพี่น้อง นี่นี่ก็ผมก็จะเหลือแต่เติมน้ำเข้าไปครับพี่น้องก็จะ เติมตอนแล้วคลิปเนาะง่ายๆครับพี่น้อง แค่นี้ครับใส่ไข่สองหน่วยได้ ได้บักหลายสิบกว่าขวด สิบห้าขวดเนาะครับเนาะที่นับไข่สองหน่วยผงชูรสช้อนหนึ่งน้ำปลาผมใส่สองช้อนครับ ทิ้งไว้ก็ แดงจังสี่ก็ใส่ได้เลยครับนี่นี่แดงมันจะเป็น แดงดี แบบนี้เป็นเลยครับนี่ ประมาณเดือนหนึ่งครับนี่ใส่ไว้เก็บได้ใส่ได้เป็นปีหมดแล้วก็เชื่อมันสิ ตายก็คือคันมันเครือมันตายโดนไปหลายเฮาเฮาบ่ได้ใส่มันก็สิเป็นสีขาวขึ้นเลยครับพี่น้อง อ่าครับสำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ